สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบี้ สุกฤษฎิ์เผยคำพูดที่ชมพร้อมตัดพ้อโดนตัดหน้าก่อนได้คบโสดแล้วสวยมากทำเอาแฟนๆเชียร์ให้ก้อยอรัชพรได้พบรักใหม่ที่สดใสสวยงามล่าสุดแฟนๆต่างแชร์คลิปครั้งที่บี้ สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วมาร่วมรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมโดยตอนหนึ่งก้อยบอกบี้ว่าพี่เจอหนูช้าไปเพราะถ้าพี่เจอหนูก่อนจะมีคนดูแลพี่ดีกว่านี้ทำเอาบี้ถึงกับรีบบอกว่าก้อยอย่าเมื่อก่อนก้อยเป็นคนเขียนบทใช่ไหมก้อยก็ยังไม่ได้ออกสื่อมากนักผมกับเพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักเราก็ช้าไงมีเด็กรุ่นใหม่มันไวกว่าถามว่าสิ่งที่จะทำให้บี้ชอบคืออะไรบี้ตอบว่าบุพเพสันนิวาสเวลาเจอกันบางครั้งมันใจสั่นตอนนี้ใจสั่นเพราะตื่นเต้นมากกว่าเคยบอกผู้จัดการว่าอย่าเอาผมไปรายการก้อยนัตตี้ดรีมนะเพราะผมจะเขินพูดไม่ออกเมื่อถามสเปคผู้หญิงที่ชอบบี้บอกว่าชอบคนสดใสร่าเริงเวลาเหนื่อยๆมาเจอกันรู้สึกมาเติมใจให้กันและกันผมจะงอนน้อยมากเมื่อก่อนเที่ยวโหดเที่ยวหกวันกลับเช้าเลยก็มีแต่ไม่เสียงานเวลางอนแฟนก็มีความสุภาพเกิดขึ้นถามถึงความโรแมนติกของบี้เจ้าตัวยอมรับเป็นคนโรแมนติกมีครั้งหนึ่งซื้อบ้านใหม่ก็บอกแฟนไปกินข้าวที่บ้านกันนะก็จุดเทียนแอร์เย็นๆทำอาหารให้เรียบร้อยเขากินข้าวก็เล่นกีตาร์ให้เขาฟังก้อยถามว่าเรียกแฟนหรือคนรักว่าอะไรบี้ทำเสียงสองบอกว่าตัวเองทำเอาก้อยฟังแล้วเขินปิดหน้าเลยบี้ยอมรับว่ามีความรักเป็นคนคลั่งรักเหมือนกันหนุ่มบี้ยังบอกว่าดูแล้วก้อยไม่ต้องสืบเลยเป็นคนคลั่งรักเสมอเดี๋ยวปีหน้าก็หายคลั่งแล้วเรามีเบอร์ผู้จัดการเราแล้วใช่ไหมล่ะติดต่อมาแล้วกันนะทำเอาก้อยกรี๊ดหนักบี้ยังบอกอีกว่าความรักมีอยู่เสมอแต่ไม่ได้อยากมีแฟนตอนไม่มีแฟนเป็นอิสระดีพอมีแฟนคือมีความสุขแต่ก็มีเรื่องทุกข์ใจมากขึ้นเช่นมีอาจารย์ท่านบอกว่าอยู่คนเดียวเปลี่ยวกายสบายแต่ไม่สนุกอยู่สองครองทุกข์สนุกแต่ไม่สบายคือเราชอบใช้ชีวิตคนเดียวมากกว่าแต่ถ้ามันมาจริงๆจะห้ามได้อย่างไรช่วงเที่ยวดึกเจ้าชู้ไหมก็มีเหมือนกันตอนนี้เลิกเจ้าชู้แล้วถ้ามีความรักอีกสักคนขอเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเลยแล้วกันโดยล่าสุดหลังก้อยอรัชพรโสดแล้วตอนนี้แฟนๆเลยแห่คอมเมนต์เชียร์ใต้คลิปดังกล่าวกันรัวๆบอกหนุ่มบี้ถึงเวลาแล้วแท็กแฮชแท็กบี้ก้อยก็มาแถมบอกบี้พูดยังกับรู้ล่วงหน้าเรื่องก้อยอาทิพี่บี้จิตสัมผัสรู้ได้ไงอ่ะหนึ่งปีขนลุกเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่บี้ถึงเวลาแล้วค่ะผู้จัดการต้องเป็นกามเทพแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าวนดูคลิปนี้ล้านแปดรอบฟินล้านแปดตลบสายตาห้ามกันไม่ได้จริงๆรอเชียร์อยู่นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากลับมาดูอีกรอบฟินกว่าเดิมแฮชแท็กผีผักเถอะอยากให้ก้อยเจอคนรักที่ดีเห็นคุณค่าในตัวน้องให้เกียรติน้องมากๆเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ